บอกหมดเลย
อืม
อ๋อ
เบาได้เบา
อืมไม่ไหวแล้วซดน้ำร้อนๆนะท้องโล่ง
เพิ่ง
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เพลินเหรอ
อีอย่างเนาะเพลินเลย
เพลิน
เพลินเหรอ
เพลินเลย
แล้วดูนั่งแจบกับพื้นเลยนี่หน้าเซเว่นนะฮะ ดูผู้จัดการดิฉันผู้จัดการกินอะไร
เป็นข้าวประเทศเพื่อน
ประเทศอะไร
ประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ
ประเทศเพื่อน
จะไปต่อไงจะไปนี้แต่ว่าไป
นี่ไม่ได้นั่งแบบว่าเจโบเจเบจะนั่งก็นั่งนะนี่มีรองอยู่เด้อบัตร
อ๋อ เอาลองเกิบลอง
เกือบรอง
วันนี้คือ ยังไงลูกว่าไป พาแม่แวะกินข้าว
เลิกงานแล้วก็เลยพาแวะ
หรูมากร้านหรู
หนูมากแม่
เป็นร้านแบบเปิดแบบ open ค่ะ
โอเพน
open
Open air
แม่กินกี่อย่าง
แม่กินผักย่าง
แม่กิน3อย่างในอาหารแม่
แม่ แม่กินผัดหน่อไม้
หมดแล้วเลย
แม่กินผัดขี้เมา
แม่กินผัดหน่อไม้กับหนูเลยอ่ะ
แล้วก็ราดหน้าหมูนุ่มค่ะ
เฮ้ย
แม่จัดหนักมาก
แม่จัดหนักมากส่วนน้ำหวานกี่อย่างลูก
ก็สามเหมือนกันนะ
สอง
มีไข่ตุ๋นหนึ่งผัดหน่อไม้หนึ่งแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอีกหนึ่ง
สามไม่แพ้แม่จ้ะ
ไม่แพ้เลยค่ะเพราะว่า
ไอ้นี่กินหมดเลยไอ้พึ่งอ่ะ
สามก้อนสี่ก้อนเนี่ยของพึ่งแค่สองอย่าง มีอันนี้
ของพึ่งมีอะไร
แล้วก็
มีเกี๊ยวกุ้ง
มีเกี๊ยวค่ะเกี๊ยวกุ้งแล้วก็กุ้งหอยสาหร่าย
อ๋อ อ๋อ
เท่านี้แหละแม่ไม่มีอะไรเลยจริงๆแม่
แล้วพี่แตนมีอะไรบ้างอะ
<laughs> ไม่มีอะไรเลยจริง
พี่แตนมีอะไรบ้าง
นี่ไงหมดแล้วเนี่ย
ป๊าด
มีผัดไม้หน่อ
หน่อไม้
หน่อไม้
แล้วก็มีผัดลายหอย
หอยลาย
แต่ว่าหอยได้มา5ตัวหมดแล้ว แต่ว่าอร่อยอยู่นะ แต่ว่า มันจะ
ผมไม่มีอะไรต่อ
อาชิม แต่ไม่มีหอยแล้วนะ
หนูไม่มีอะไรต่อเลยนะแม่
อ๋อ
ไม่มีอะไรต่อ นี่ไง ไม่มีอะไรต่อ ผมก็โดน
ดีจ้ะชิโชที่นี่ใหม่ เพิ่งกินเจียว
เกี๊ยว แบบโล่งๆ
มันจืดไหมอันเนี้ย
ก็
อ๋อจืดเหรอ
อยู่ แต่มันก็โล่งดีอะ
จืดแต่ก็ร้อนดี อันนี้ก็คือ
ปรุงแล้ว
ลาดหลัง
ราดหน้า หมูนุ่มด้วยนะ ไม่รู้นุ่มเปล่า
เฮ้ย ตอนนี้น่าจะต้องช่วยกันแล้วล่ะแม่ไม่ไหวหรอก
<laughs> รู้แหละแม่สั่งอะตอนแม่หิวมากนะ
ท่านกรุณามาช่วยด้วยนะคะท่าน
แม่สั่งเพราะหิวใช่ไหม ตอนนั้นอ่ะเพราะหิวเลยสั่งเยอะใช่ไหม
หิว หมดแรง
ไอ้นี่
หมดแรงเลยเพราะว่า
แม่รู้ไหม
ไอ้
เจ้าภาพขอโทษนะ เจ้าภาพจ้างแค่ชั่วโมง20แม่เล่นฟาดไป2 ชั่วโมง
ชั่วโมง
ไอ้นี่คือกินข้าวนอกบ้านใช่ไหม
นอกบ้านค่ะ
นอกบ้านบ้าน
อ๋อไปกินข้าวนอกบ้านกันเว้ย
นอกบ้านจริงๆ กินบ้านนอกบ้านนอก
หมูผัดหอยลาย
เอา กินไหมเนี่ยท่านกินไหม มาช่วยชิมไหม มาช่วยหน่อยเลย มันเยอะอยู่เด้
อิ่มไหมอ่ะ
อื้อหือ
เอานี่เอ๊ะเนี่ยเอ๊ะ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหหนักหน่วงกันนะ แม่นี่พอส่งรูปไปปุ๊บเอานู่นเอานี่เอานี่เอาหมดเลย
กิน ข้าวเหลือช่างมัน กลับหมดก็พอแล้ว
เอาหมดเลยพะนะ แม่
ไหนหนูขอชิมเกี๊ยวกุ้งหน่อยดิ
ดีนะว่าส่งไปแค่นั้นนะ
เออเหรอ
ถ้าส่งไปมากกว่านี้แล้วก็ แม่ก็จะสั่งเอานี่หมดเอาหมดเลยพะนะ
เวลาหิวไง
โอ้ยอิ่มอ่ะ
แม่มักจะตะกะ เหมือนนิสัยติดลูก
ก็คือจะ
ใครคะ
ไอหวาน
อ้าว
ก็คือเทศบาลก็จะไม่สั่งอะไรไงเพราะ
หนูเลิกแล้ว
เทศบาลก็จะเป็นคนนี้
รู้ไง ใช่
คือ เราต้องยอมรับว่าแม่ลูกเหมือนกัน โดยลูกนำ
น้ำเก่งด้วย
ช่วงนี้ไม่นี่แล้ว
เดี๋ยวนี้ ปรับนิสัย เดี๋ยวนี้หวานหวานต้องปรับนิสัยว่าใหม่เพราะว่าโดนแม่ปรับ แม่ปรับอะไรลูก
เดี๋ยวนี้กินพอดี
ไหนเล่าให้ฟังดิ
ถ้าเกิดว่าใครสั่งมาแล้ว กินไม่หมด
คือ กินอะไรไม่ว่าไม่หวง กินอะไรก็ตาม
เยอะแค่ไหนไม่ว่า
เยอะแค่ไหนไม่ว่าแต่ขออย่างเดียว
สองสาม แต่ขออย่างเดียว
ขออย่างเดียวคืออะไร
คือ ถ้ากินให้หมดก็คือสั่งมาแล้วต้องกินให้หมดแต่ถ้าเกิดกินไม่หมดก็คือ
ใช่ ต้องจ่าย
เลี้ยงทุกคน
ให้ทุกคนคือถ้าสมมติหวานหวานสั่งมาสมมติสั่งอะไรที่แพงๆอะไรก็ตามแม่ให้กินหมด
สั่งมา5ถ้วย
แต่หวานหวานกินไม่หมด
สั่งหูฉลามมา 5ถ้วยแล้วกินไม่หมดก็ต้องเลี้ยงวัน
อืม
เลี้ยงทั้งโต๊ะ
นั้น เลี้ยงทั้งโต๊ะ
ใช่ ไอ้พึ่งก็กำลังจะโดนเหมือนกันแต่ไอ้พึ่งคาดว่าไม่โดนเพราะว่าพึ่ง
เป็นเทศบาล
เป็นเลือกที่จะเป็นเทศบาลแต่หวานหวานเนี่ยเลือกจะเป็นคนเลือก แล้วตอนนี้อีแม่ก็เริ่มเป็นตามแล้วอีแม่ฟาดสาม
อืม
นะฮะ นี่ ลูกสาวนำแล้วดูสีผมลูกสาวคือแข่งกันมากแต่ขอโทษนะนางไม่เหมือนกันนะไอ้คนนึงมีข้างในแลบๆ
โอ้
อันนี้คือยังไงอะลูกเขาเรียกสีอะไร
ย อันนี้สีม่วงอันนี้เทาอมม่วง
สีม่วงเขาเรียกไฮไลท์เหรอ
โอ้
ไม่ไฮไลท์แต่ว่าเป็นสองเฉดสี
เป็นสองเฉดสี ของหวานหวานสีอะไรลูก
เป็นสีเทามุก
สวยเนาะ
เทามุกทั้งหัวเลย
สวยอ่ะของพึ่งก็สวยของ
ขาวขาว คือแบบอยู่บนเวทีนี่เด่นกว่าแม่นะ
ใช่แม่เกียรติก็ตรง
จริงเหรอ
ดูจากข้างล่างคือเด่นมากอะเล่นไฟสุด
นี้แหละ ก็เด่นหรือไม่เด่นเจ้าภาพเรียกเอามาติปอาติป
โอ
เอ้ย
ติปอาติป้
ย
วันนี้เลี้ยงได้ทิปมาวันนี้
โอ้โหได้เท่าไหร่
100
<laughs> แม่ได้ทิป แม่ได้ทิป3-4 พันเนาะ
อืม
แล้วแม่ให้วงกับแดนเซอร์หมดเลยเพราะว่า
ให้หมดเลย
วันนี้แม่เห็นไอ้คารามายมันสามเหลี่ยมทองคำกระแทกพื้น
จริงเหรอตอนไหนหนูหันไป
ตอนถ้าจบแล้วหันหลังมา
จังๆเลยอ่ะเราเห็นแล้วสงสารเลยอ่ะ
หันหน้าเข้าเวที ปุ๊บแล้วอยู่เงี้ย
คือแบบ ไหนอะทำหน้าใหม่หนึ่งสองสาม
ปุ๊บเสร็จ
คือสามเหลี่ยมทองคำกระแทกอ่ะ
หันไป เสร็จแล้วก็พอหันไปอย่างนี้เลยจ้ะหันกลับมา
ไม่ไหวแล้วอ่ะแบบ
ไม่ไหวแล้วแล้วก็จะแบบ
ขนาดพี่กุ้งอยู่ล่างเวทียังรู้เลยเหรอ
ก็อยู่ข้างล่างแล้วอยู่ข้างในพอดีเดินมาพอดี
จังหวะอยู่บัน
เห็นพอดี
ได
บันไดแล้วเห็นปุ๊บแล้วนางก็แบบ
หนูทำอะไรอยู่แน่ๆเลยใช่ปะ
ยืนอยู่ฝั่งนี้คุยกับ
หนูน่าจะเก็บ
ไม่หนูคุยกับมือ
ไม่ตอนนั้นมันกำลังวุ่นวาย ข้างหลังที่กำลังจะขึ้นมา
ใช่เฮีย
ใช่
โอ้แม่ก็เลยสงสารไอ้ไม้สุดจับใจเลย
เฮีย
ก็บอกลูกหยิบมาให้หมดไอ้ก็ไม่รู้จะแบ่งยังไงวินาทีตอนนั้นเนาะจริงๆอะต้องให้ไอ้ไม้เยอะๆค่าแอนตาซินเยอะๆ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
หนูไปดูดิว่ามันเหลือเท่าถ้ามันมีอยู่หนูหยิบไม่หมดหนูก็เอาให้ไอ้ไม้หมดเลยนะลูกนะ
โอเคโอเค
แม่สงสารไอ้ไม้มาก
เดินลงมา
เดี๋ยวเด็กๆมันแบ่งกันไม่ถูก
แม่วันนี้จริงของจริงว่ะ
เหรอ
<laughs> หนูมากระซิบอยู่
วันนี้ของจริงใช่ไหม
วันนี้ของจริง
หวานรู้ไหมว่าดังปักเลยอ่ะ
โอ้
คือตรงกลางเลยนางบอกแบบตรงกลางเลยอะ <laughs> สุดยอดอะ
ปักแบบแกคิดดูถ้าของแกไปกระแทกปักอ่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายอะคือจุกอะ
ทีหลังบอกเขาให้เก็บไว้ที่บ้าน
ไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามา
ใช่
ไม่แต่มันทุ่มเทจริงๆเห็นป่ะมันก็สมควรไงแม่ได้ทิปเท่าไหร่แม่ให้หมดเลยจ้ะวันเนี้ย
ใช่
สุดยอด
ตบมือ
ปกติจะมีเหลือถึงไอ้นี่บ้างไอ้นี่บ้างสักทีละ500ทีละพัน
แม่ก็คือแม่ไง
แต่วันนี้แม่ไม่เหลือให้ไอ้สองตัวนี้เลยเพราะว่าไอ้หวานก็ไม่สบายไอ้เจ้า พึ่งก็อยู่ข้างล่างถ่ายคลิป ท่านก็ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปขายของ
ไม่มีใครว่าง
อิ่ม
ทำไมไม่กินทั้งหมดเนี่ย
พอแล้ว โอ้ยังไม่หมดอีกเลย
เออ
จะกินก็กินไม่ได้ไปกินในรถ
เสียดายอ่ะ
กินบนรถเอาปูห่อปูไทยไปกินบนรถนะ
เอาอีกแล้ว ชอบเอาปูไทยไปกินบนรถเป็นอะไร
แล้วแม่เกลียดที่สุดอะไรรู้ป่ะ
มิน่า แล้วกิน ปู
ไม่ใช่ กลิ่นน่ะ
ฮะ
คือจริงๆกินข้างนอกแม่ก็ไม่เคยว่าไม่เคยดุไม่เคยอะไรเลย
ไม่ใช่คือมันเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหม
แล้วคือข้างนอกอยู่ไม่กินต้องขอกินในรถ
ไม่ตอนนี้คือเราอิ่มไง
ไม่คือนางจะเป็นคนอย่างนี้คือหอบเหมือนแม่สั่งซื้อก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันถ้าสมมติว่าแม่สั่งแก๊ปใช่ไหม หวานหวานแม่หนูขอก๋วยเตี๋ยว5 ถุงแล้วแม่ก็ทวงทันที5 ถุงมึงกินหมดไหม
อืม
สรุปเดี๋ยวนี้โดนแม่
หมดแหละแต่ว่าก็ใช้เวลา
วันนั้นนั่งก้ำกลืนฝืนทนเพราะว่าถ้าไม่งั้นฉันต้องจ่ายเองไง
คือไอ้นี่เลยอ่ะอยู่ต้นคอเลย
วันนั้นร้านอะไรร้านโกบอย
ได้ข่าวว่าโดนลูกชิ้นด้วยป่ะ
วันนั้นเจอร้าน
น่าเอ็นดู ไปนั่งกินให้แม่ดู
แล้วเธอคิดดู
ตรงนี้แล้ว
วันนั้นน่ะคือลูกชิ้นอยู่ตรงลูกกระเดือกแล้วเสร็จปุ๊บนางก็เอือก
แล้วนางเดินมาแบบ
เอือก แล้วก็
อ๋อตอนกลับมาถึงใช่ป่ะ
เดี๋ยวนี้
ใช่แล้วนางก็
ปากเต็มพอดี
นางเขี่ยไอ้นี่ออกหมดเลยนะพวกผักเผือกคือ
ใช
เห็น่แล้วหมูเนี่ยพยายามฉีกให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บคือจะไม่ให้แม่เห็นแต่แม่ก็เห็นบอกเอาให้หมดเอาให้หมด
แม่แรงอ่ะ
อย่าไปนึกถึงได้ไหม แสดงว่าปูอัดท่านได้กลิ่นด้วยเหรอคะ
อือหือ
ไม่ใช่คือได้กินปูไทย
อ๋อ
นั่งนึกอยู่เอ๊ะ
ปูไทยน่ะแรงมากเลยนะลูก
ใช่กลิ่นแบบ
ไม่แต่
มันขนมมันเป็นเอกลักษณ์เหรอคะ
กลิ่นเค็ม
ใช่คือต้องบอกก่อน
เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะแต่ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ